ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบดึก และฮานอย EXTRA ของมาดามยู วันที่ 10 ตุลาคม 2568 แนวทางวันนี้วิ่งรูด 4 กับ 0 เจาะ 41 48 เน้น 42 45 เจาะ 08 05 เน้น 02 06 ชุด 3 ตัว 540 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ